กลิ่นแบบธรรมดา ชมพูเลยอะลอง สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ น้องใหม่จะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะของ NEE CARA นะคะ ตัวนี้เป็น Juice Liquid Blush นะคะ เป็นบลัชที่อยู่ในรูปแบบของผลไม้ วันนี้ได้มาสองสีนะคะ ก็จะเป็นสี ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง เนาะนี่ คือเขาจะมีแค่สองสีก็ได้ได้มาก่อนนะคะ จริงๆแล้วไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะมีสี่สีหรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาปัดให้ปัดแบบสดๆ เพราะว่าอยู่ในกล่องนะคะ เพิ่งได้มาเลยยังไม่ได้ลองทาที่ไหนเลยทุกคนนี่นะคะ เป็นสีพีชนะคะ อันนี้เป็น ศูนย์สาม นะคะ ทุกคนสีเลยทุกคนเดี๋ยวมาแกะกล่อง unbox ไปพร้อมกันนะจ๊ะ เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมาก น่ารักมาก เดี๋ยวแกะอีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสีชมพู นี่ อันนี้สวยมาก น่าจะออกชมพูนูๆทุกคน สีศูนย์หนึ่งสวยมาก สวยแบบผู้ดี อันนี้สีส้ม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสีส้มพีชที่เป็นเบอร์ศูนย์สามกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เขาเป็นลิควิดนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวขอดมกลิ่นแป๊บแบบธรรมดา กลิ่นไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อันนี้ขอรีวิวตามตรงเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยทุกคน เขาเป็นบลัชนะคะ แต่แบบเรื่องสี เดี๋ยวขอสวอตก่อน เฮ้ย สีสวย สีสวย กลิ่นเขาก็ไม่ค่อยแบบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยเฉดสี เฉดสีแล้วก็เนื้อลิควิดเขา เฉดสีแล้วเนื้อลิควิดนะ มีความเกลี่ยง่ายนะคะทุกคน เกลี่ยง่ายอะทำแบบสแตนขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้าไป เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะ ทาไปนิดเดียว ทาไปนิดเดียวก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มสีของเขานะคะว่าจะเป็นยังไง ส้มแบบเป็นสีส้มพีช ซึ่งแบบมีความน่ารักตะมุตะมิ มีความจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนกันเลยนะ ไม่มีกลิ่นเฉพาะเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นสีส้มทุกคน ได้อยู่นะ ได้อยู่ อันนี้เป็นสีศูนย์สามนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีศูนย์หนึ่งจ้า สีนี้คือน่ารักมาก เป็นแบบชมพู ไม่รู้ว่าจะตรงสีขวดหรือเปล่า ว้าว นี่เลย เดี๋ยวสวอตก่อน อันนี้เป็นสีศูนย์หนึ่ง ชมพูเลยอะ ชมพูแบบนี้ไม่แน่ใจนะคะว่า warm tone จะรอดไหม เออ อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวลองก่อนจ้ะ อันนี้ไม่ใช่แบบ warm tone แต่ก็ไม่ได้ขาวมากนะคะ เดี๋ยวลอง จะรอดไหมอะ ขอใช้พับนะคะ สีเขาทั้งสองสีจะให้ความอ่อนให้เราเติมเองก่อน เขาจะไม่ได้ให้แบบ stand แบบยืนความเข้มของสีเลยเนาะ แต่กลิ่นแต่กลิ่นคือยังออกไปค่อนข้างแบบยังมีเคมีเคมีอยู่ ใครเคยใช้บ้าง เม้นบอกกันได้นะจ๊ะ อ่ะ วิแต่นี้น่ารัก คือตอนปัดอ่ะเขาไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์เลย แต่พอเข้าไปที่แบบผิวหน้าเราแล้วนะคะ ทาเข้าไปแล้วอ่ะมีความรู้สึกแบบ มีความน่ารักอ่ะ มีความน่ารักอ่ะทาทาหน้าแก้ม ขอทาแบบหน้าแก้มแบบชมพู เป็นแบบ คิ้วคิ้วน่ารักน่ารัก แบบนี้ โอเคค่ะทุกคนค่ะอ่ะ ทั้งคลิปนี้นะคะ ดูไปแล้วนะคะ ชอบสีไหนกันบ้างทุกคน อยากจะบอกว่าสีสวยนะ สีสวย แต่แนะนำว่าเหมาะกับการบลัชที่แก้มมากกว่า ไม่แนะนำว่าทาปาก แล้วก็ด้วยเรื่องกลิ่นเขานะคะ จะมีความเคมีอยู่เนาะ Liquid Blush ที่มีความบลัชไม่เหนียวไม่หนาเท่าไหร่ ถือว่านี้ตอบโจทย์นะ จูนว่าแบบใช้ง่ายดี แล้วก็เขาให้ความแบบน่ารัก คือยังมีความฉ่ำอะ ทาไปแล้วแบบยังฉ่ำนะคะ เห็นไหม มีความฉ่ำนะทุกคน ถ้าใช้นิ้วปับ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 จูนว่าเขามีความทาง่าย โอเคเลยอะ คือสีที่ปัดตอนแรกอย่างนี้ใช่ปะ สีเขาค่อนข้างที่จะแบบน่ากลัว แต่พอปัดลงไปแล้ว สีน่ารัก สีไม่แรง สีน่ารักมากทุกคนอะ ใครสนใจก็ตามไปตำกันได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ไปตำได้ที่เพจนะคะ เพจโกดังจูน Factory เพราะฉะนั้นโกดังนี้นะคะ เกี่ยวกับเครื่องสำอางในราคาถูก เพราะฉะนั้นไปจ้ะ